ทุกคนครับตอนนี้นะครับผู้ชมทั้งหมดของช่องเรานะครับเพิ่งกดตามไปเพียงแค่ 31.9% นะครับยังเหลืออีก 68.1% เลยนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่กดติดตามก็กดเป็นกำลังใจกับช่อง bew pakorn ด้วยนะครับเพื่อไปถึง 200,000 sub กันไวๆนะครับทุกคนไปกันมาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense Rate 10 และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆ อีกในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง bew pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มากับอนิเมะดังกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนไม่รู้ว่ามันดังหรือเปล่านะมันได้บารมีพ่อมันนะเอาจริงๆที่มันอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะบารมีพ่อมันทั้งนั้นแหละนะครับเพราะว่าพ่อมันทำไว้ดีมากนั่นเองนะครับเอ๊ะมันคุ้นๆบ่มันเนี่ย โอเค มันก็คือเรื่องโบรูโตะนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเป็นลูกชายของนารูโตะนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอนิเมะถึงทุกวันเนี่ยมันไปถึงไหนกันแล้ว ผมก็ไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็คือดูแบบนิดๆหน่อยๆทุกคน แต่ถ้าว่าวันนี้นะครับเราก็จะมาจัดทีมโบรูโตะกันนะครับ ซึ่งตัวละครตัวแรกแน่นอนครับ พระเอกของเรานะครับ พระเอกของเรื่องนั่นก็คือโบรูโตะ อันนี้ขาดไม่ได้เพราะมันเป็นเจ้าของเรื่องไงเราก็ต้องเอามันไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่2ครับ อันนี้เป็นตัวความหวังของเราเพราะว่าจะตีแอร์ให้เรานะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะพาเรารอดไปถึงไหนนะนั่นก็คือมิทสึกินั่นเองนะครับทุกคนชายผู้มีพลังเกี่ยวกับงูนะซึ่งผมก็รู้พื้นฐานประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวตีแอร์นะครับน่าจะเป็นตัวตีแอร์หนึ่งเดียวนะเท่าที่จำไม่ผิดนะซาซึเกะร่างนี้น่าจะตีแอร์ไม่ได้นะครับแต่ถ้าตีได้ก็ดีไปนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับแน่นอนครับพ่อของมันนั่นเองโฮคาเงะรุ่นที่7นะครับอุซุมากินารูโตะนั่นเองตอนนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวหลักๆเช่นเดียวกันในเรื่องของโบรูโตะนะครับเพราะว่าเป็นพ่อมันไงมันก็เลยหลักนะแล้วก็ตัวต่อไปครับไอดอลของโบรูโตะนั่นเองนะครับนั่นก็คือคุณซาซึเกะนั่นเองผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นเงาของโฮคาเงะรุ่นที่7นะครับผมแล้วก็เป็นเพื่อนรักของพ่อของเขานะครับทุกคนแล้วก็เป็นร่างที่อยู่ในเรื่องโบรูโตะด้วยนะครับซาซึเกะร่างนี้นะแล้วก็ตัวต่อไปนั่นก็คือแม่ของเขานะครับผมถ้าเราไม่เอาแม่ไปเนี่ยเดี๋ยวแม่จะเป็นห่วงเอาแม่ไปด้วยนะครับนั่นก็คือฮิวงะฮินาตะนั่นเองนะครับผมแม่ของโบรูโตะนั่นเองหรือว่าเมียของนารูโตะนั่นเองครับรู้สึกว่าความสัมพันธ์แม่งโคตรพัวพันเลยทีมนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมโบรูโตะทุกคนคิดว่าจะไปได้กี่ wave ครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะไปได้สัก63ไปอ่ะสุดๆและให้แค่นี้60ไม่เอาเป็น61แล้วกันผมเชื่อว่ามันน่าจะตีตัวแอร์ wave ที่59ไม่ตายแน่นอนนะครับเอาผมเดา61แล้วกันทุกคนเดาเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามามาดูกันว่าใครคือของจริงใครจะทายถูกนะครับโอเคเอาเป็นว่าไปเจอในด่านเลยครับทุกคนไปกัน โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็วาง Speed Wagon ลงไปเลย เฮ้ย เมื่อกี้พลาดตังเหรอเนี่ย วางช้าไปเหรอ โอ้โห อะไรวะครับเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับทีมนี้ ราคาวางมันถูกอยู่แล้วนะครับ ตัวละ 500 ทุกตัวเลยทุกคนดูดิ รวมไปถึง Speed Wagon เลยเนี่ย โบรูโตะเหรอ วงแบบนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่ามิซึกิคือน่าจะโอเคนะ ก็คือวางแล้วจบเลยครับทุกคน วางแล้วสามารถตีตัวแอร์ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วงก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าจะวางพ่อมันก็เอาไว้ทีหลัง หรือว่าวางไอดอลก็เอาไว้ทีหลังแม่ก็รู้สึกว่าไม่ได้นะครับ เอาเป็นมิซึกิแล้วกัน แต่ว่าขอฟาร์มตังแป๊บหนึ่งครับทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่ามอนมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็วางมิซึกิลงไปเลยอ่ะวางไว้ตรงนี้ละกัน น่าจะจัดการได้สบายนะครับ แล้วก็คาถาแรกที่มิซึกิใช้นะครับ น่าจะเป็นคาถาน้ำไหมเนี่ยหรือคาถาลมวะขอดูชัดๆน่าจะเป็นคาถาลมนะครับ เท่าที่ดูไม่ผิดนะ เดี๋ยวขอดูชัดๆก่อน นี่มันคาถาอะไรวะเนี่ยทุกคนใครรู้บ้าง ซึ่งผมมองไม่ค่อยออกนะครับ แต่ให้เดาๆก็คือน่าจะเป็นคาถาลมนะครับ แล้วก็มิซึกิแม่งตีทุก 5 วิเลยว่ะถือว่าเป็นตัวละครที่ตีไวนะครับ แล้วก็คงจะรับมือมอนได้ดี เพราะว่ามันตีไวมากครับทุกคน แล้ววง AOE ก็คือใหญ่ใช้ได้เลยนะ นี่ครับโคตรเอา แต่ว่าเอฟเฟกยังไม่อลังการเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปว่าเอฟเฟกจะอลังการแค่ไหนนะครับทุกคน และแล้วตอนนี้ตัว powerful ก็มา เราก็อัพมิซึกิเลยละกันนะครับ เพราะว่าตังเราพอดีเลยมี 1,000 อัพเพื่อจัดการตัว powerful ไป จริงๆมิซึกิแม่งไม่ต้องการเพื่อนช่วยเลยวะคือตีตัวเดียวไหวอะตอนเนี้ยวง AOE ก็คือใหญ่ใช้ได้ แล้วก็มันตีทุก 5 วิไงชิลเลย แต่ผมคิดว่าคนเราเกิดมามันต้องมีเพื่อนนะ เพราะว่ามอนมันค่อนข้างที่จะเดินไกลไปนิดนึงนะครับ แล้วก็วางโบรูโตะช่วยเลยละกัน ในส่วนของโบรูโตะผมวางไว้ข้างหน้าเลยทุกคน จัดการข้างหน้าไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มอนมันดันไวๆ แล้วก็จะได้ skip wave ไวๆครับทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้เน็ตค่อนข้างจะกระตุกนิดนึงนะครับแม่งจะหลุดอีกไหมเนี่ย นี่ฮะโบรูโตะเริ่มจัดการได้โบรูโตะตีกี่วิวะเนี่ยโบรูโตะตี 6 วินะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราปรับเป็นล้านแล้วกัน ให้โบรูโตะตีข้างหน้าก่อน นี่ ปริงเรียบร้อยตีข้างหน้าไว้ก่อนลูก แล้วก็ skill ของโบรูโตะก็เหมือนกับที่เราเคยดูกันมานะครับ เป็น skill กระสุนวงจักรล่องหนนั่นเองนะครับ เป็นช่วงที่โบรูโตะฝึกกระสุนวงจักรครั้งแรกๆนะ โอเค แล้วตอนนี้นะครับก็ wave 13 ตัวแอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าเราไม่กลัว เพราะว่าเรามีมิซึกิ The Bags ของเรานะครับผมแบกตัวแอร์ระหว่างนี้ก็แน่นอนไม่มีอะไรเราก็อัพตังไปยาวๆเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็อัพตังเสร็จจริงๆมันเสร็จนานแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย skill เป็นยังไงนะครับ ซึ่งทีมนี้เราสามารถมาดู skill ได้ว่าราคามันไม่แพงมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะอัพเป็นโบรูโตะก่อนเลยละกันนะครับเราก็อัพขึ้นไปเลย เพื่อดู skill ใหม่ของโบรูโตะโอ้ยโบรูโตะมาเป็น วงเช ดก็ยังคงเป็นกระสุนวงจักรนะครับแต่ว่าเป็นกระสุนวงจักรที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็เป็นทรงกรวยด้วยนะตอนนี้นี่ครับตีทุก6วิเหมือนเดิมแล้วก็อัพขึ้นไปจนกว่าจะมี skill เอ้ยมีเลยว่ะ skill สุดท้ายเลยเนี่ยยังว่ะอ่ะเราอัพจนขั้นสุดท้ายเลยละกันนี่ครับโบรูโตะเป็นตัวที่วง AOE ใหญ่มากครับนี่ครับเป็นกระสุนวงจักรยักษ์นะครับที่พ่อปั้นให้โบรูโตะไปโจมตีซึ่งกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามึงปั้นให้เด็กไปต่อสู้ได้ยังไงทำไมไม่เอาตัวอื่นไป <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับมันเป็น ภาคของมันไงมันเป็นพระเอกนะครับมันก็เลยต้องรับพลังนี้ไปอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ได้ดูโบรูโตะ The Movie ก็น่าจะคิดเหมือนกันนะแล้วก็เป็น skill ที่ถือว่าโอเคนะครับสวยงามถ้าพูดถึงในเรื่องของ All Star นะแล้วก็ขายไปเลยแล้วกันไหนๆโบรูโตะมาแล้วแล้วก็เป็นมิซึกิต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนเราก็มาอัพตัวนี้ขึ้นไปเลยอัพปรึ๊บแล้วก็ปรึ๊บแล้วก็ปรึ๊บนะครับขั้นที่3ขีดนะครับจะมี skill เปลี่ยนนะครับแล้วก็เป็นฟิงอันนี้น่าจะคาถาลมอีกอะคาถาลมมันมีด้วยวะมันก็คงมีแหละมันเห็นชัดๆอยู่แล้วนะตอนนี้แต่รู้สึกว่าคาถาแรกแม่งดูดีกว่านี้อีกนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ครับวงก็ใหญ่อยู่นะโอเคอัพขึ้นไปต่อครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับผมน่าจะเป็น skill ใหม่แล้ว skill นี้วง AOE ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับเป็นเชดเป็นคล้ายๆแสงว่ะมันเป็นยังไงกันเนี่ยวะเนี่ยคาถาอะไรวะนะคาถาไฟฟ้าหรือเปล่าดูทรงน่าจะเป็นคาถาไฟฟ้านะครับทุกคนนี่ก็ความสวยงามอลังการก็ไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ damage 10,000 มึงจะฆ่าใครได้ว่า damage 10,000 โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับในส่วนของมิซึกินะครับแล้วก็ดูจากวงมันและเราก็คงจะต้องวางมันบนแท่นนี้แหละครับทุกคนแล้วก็ขายมิซึกิไปก่อนเลยแล้วก็เอาคุณพ่อมาก่อนแล้วกันนะครับเอาคุณพ่อมาก่อนคุณพ่อของโบรูโตะ skill แรกนะครับเป็นยังไงสิเป็นเชดลูกกระสุนวงจักรครับผมโคตรเท่แล้วก็ฮะมี2 skill ว่ะเฮ้ย มี2แบบทุกคนเดี๋ยวรอดูแบบแรกอันนี้ปั้นแล้วก็เอ้านี่พุ่งใส่เลยนี่เอากูก็ยังไม่ได้อัพนี่หว่าทำไม skill มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆวะฟืบ เปี้ยงโอเค skill จริงมันน่าจะเป็นแบบนี้แหละทุกคนก็คือเป็นกระสุนวงจักรแล้วก็พุ่งใส่เลยนะครับอันใหญ่เลยอันใหญ่มากตอนนี้แล้วก็อัพขึ้นไปอัพขึ้นไปอีกอ่ะกูอัพยังเนี่ยโอ้โหกระตุกเกินอัพดิเฮ้ยอัพดิเฮ้ยโอเคแล้วก็3ขีดมี skill ใหม่อีกแล้วโอ้โหวง AOE โคตรใหญ่นี่ครับกลายเป็นกระสุนวงจักรดาวกระจายนี่ฮะโอ้โหเสียงโคตรอลังทุกคนเสียงโคตรเท่ตอนเนี้ยงิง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  โคตรอลังการสมกับเป็นท่านโฮคาเงะรุ่นที่7นี่ เชดเท่จริงครับ skill นี้มาอัพต่อเลยละกันโอ้ยังไม่มี skill เปลี่ยนว่ะแต่ว่านารูโตะแม่งตีช้ามากโอเคครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายมี skill เปลี่ยนนะครับอัพขึ้นไปฟึบวงเพิ่มขึ้นมาเชี่ยวงใหญ่มาก120เดี๋ยวมาดูกัน skill นี้เป็นยังไงเป็นกระสุนวงจักรดาวกระจายบอลสัตว์หางนะครับโอ้โห ใช้จักระสัตว์หางแต่ละหางนะครับแล้วก็มาเป็นกระสุนวงจักรแล้วก็มาเป็นดาวกระจายอีกทีหนึ่งโคตรเท่ฮะนารูโตะ damage เป็นแสนเลยเหรอวะโคตรเอาถ้างั้นนารูโตะคงต้องวางประมาณแถวนี้ไหมเดี๋ยวค่อยวางแล้วกันตอนนี้ก็เรามาดูที่คุณแม่ก่อนแล้วกันแต่ว่าก่อนที่จะอัพคุณแม่ผมว่าควรจะต้องเอานารูโตะมาเผื่อไว้ข้างหลังสักตัวนะครับผมเอ้ยแล้ว skill นารูโตะก็ค้างครับผมเอาแล้วแม่งค้างทั้งเกมเลยทีเนี้ยกูบอกเลยโอ้โหอะไรกันวะครับเนี่ยแล้วกูวางแม่มันตรงไหนวะเนี่ยหาก็ไม่เจอแล้วทุกคนโอเคเอาใหม่แล้วกันนี่ครับวางคุณแม่ไว้ตรงนี้ก็เป็น skill เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ยสีขาวเอ้ยไม่ใช่ดิมวยอ่อนใช้ skill แบบมวยอ่อนนะครับผมคุณแม่โอ้แล้ว skill ของนารูโตะมันก็จะค้างอยู่แบบนี้เนี่ยนะถามว่าเท่ไหมมันก็เท่นะแต่มันมองมอนไม่เห็นไงกะไม่ถูกเลยว่าใครถึงไหนเนี่ยตอนเนี้ยโคตรเซ็งโอเคครับของแม่ท่าสุดท้ายก็เป็นมวยอ่อน108ทิศนะครับทุกคนที่เรียกได้ว่าไม่มีช่องว่างเลยนะ skill นี้108ฝ่ามือดิประมาณนี้นะครับเท่าที่จำไม่ผิดนะโอเคเราก็ขายคุณแม่ก่อนละกันโอ้โหแล้วนารูโตะมึงก็ค้างจริงด้วยแล้วก็ต่อไปเรามาดูที่คนสุดท้ายครับไอดอลของเขานั่นก็คืออุจิวะซาสึเกะนะครับผมนี่ถือดาบมาด้วยเชลลือโคตรเท่นี่ skill แรกก็คือเป็นคาถาเพลิงนะครับคาถาไฟนั่นเองคาถาพื้นฐานของตระกูลอุจิวะนะครับใครก็ต้องมีเราก็อัพขึ้นไปเรื่อยอัพขึ้นไปเรื่อยจนขั้น3ขีด skill ใหม่มาอีกแล้วเริ่มเป็นใช้ดาบนะครับซึ่ง ผมก็จำไม่ได้อีกแล้วทุกคนใครก็ได้ บอกชื่อดาบซาสึเกะหน่อยสิผมจำได้ว่าตอนที่เล่นชินโดไลท์อ่ะมันจะมี skill นี้นะครับก็คือกระโดดเข้าไปตีนะโคตรเท่ skill เนี้ยนี่ครับกระโดดแล้วก็เป็นสายฟ้าเข้าไปตีซึ่งแม่งตอนนี้ skill นารูโตะคือทำเราแบบหงุดหงิดมากนะครับมอง skill ไม่เห็นเลยนี่ skill ใหม่ซาสึเกะมาแล้วครับทุกคนเป็นเนตรสังสาระว่ะ เชดดึงหิน นะครับแล้วก็ลงมาให้หินกระแทกเป็นแรงระเบิดนี่ครับจนถึงขั้นสุดท้ายเลยเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าซาสึเกะร่างนี้กากกว่านารูโตะวะเฮ้ยเป็นไปได้วะทุกคนโคตรเอาแสดงว่านารูโตะ the แบกภาคพื้นดินแล้วก็มิซึกิเนี่ย the แบกภาคของอากาศนะโอเคเราก็มาวางตัวเลยละกันนะครับผมในส่วนของนารูโตะเท่าที่เราดูวงแล้วนะครับก็คงต้องเป็นตรงนี้นะครับเพราะว่าวงมันใหญ่มากๆได้ปะได้มุ้ย เฮ้ยแต่ว่าขยับมานี่ก็เห็นจะได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวลองขยับมาตรงนี้ดิมันจะถึงข้างนอกไหมโอเคครับตรงนี้ก็คือถึงพอดีผมก็จะขายนารูโตะตรงนี้ก่อนแล้วก็มาวางตรงนี้นี่แต่จริงๆมิซึกิผมก็อยากวางก่อนอยู่นะ โอ้โหดูรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนิดหนึ่งนะเนี่ย เราวางโบรูโตะตรงนี้ก่อนละกันยังไม่อยากให้พ่อมันตีโอ้โหตอนนี้คือทีมนี้โคตรที่จะดูวุ่นวายเลยครับทุกคนโอ้โหดูดิโอเคฮะเราให้โบรูโตะตีข้างหน้าก่อนละกันพ่อมันจะได้ไม่ต้องตีโอ้ทำไมเสียงดังยังวะเสียงดังจัดพ่อมันตีถึงเหรอโอ้วงแม่งโคตรใหญ่ผมจะวางโบรูโตะข้างหน้าเลยละกันนะครับทุกคนเขาเรียกว่าตัวเปิดพระเอกต้องเป็นตัวเปิดนะครับทีมนี้นี่เอาสัก4ตัวก็พอวางตัวนี้มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้วก็เอาโบรูโตะมาวางอีก4ตัวข้างหลังนะครับวงจะได้คุ้มๆหน่อยนะตรงนี้จะได้แบบทั้งวงนะครับโอเคแล้วครับทุกคนโบรูโตะพระเอกของเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนตัวต่อไปเราก็ต้องวางเป็นมิทสึกินะครับเพราะว่าตัว AF40 เนี่ยใกล้ที่จะออกมาแล้วนะครับเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมแต่ถ้าที่ผมดูวงนะมิทสึกิน่าจะต้องเป็นตรงนี้ครับต้องขยับมานิดนึงว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนั้นก็วางไปเลยตรงนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้น่าจะได้ทั้งวงนะโอเคนี่ครับได้ทั้งวงเลยกำลังเดแล้วก็วางมาเรื่อยๆแล้วกันโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้มิทสึกิตัวตีแอร์ของเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าปาดเหงื่อเพราะว่า damage แม่งแค่ประมาณ 14,000 เองโคตรน้อยเลยนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะผ่านได้ถึงแค่ไหนกันแล้วก็ตัวต่อไปเราก็ต้องเป็น ไอดอลของโบรูโตะนั่นก็คือซาซึเกะอูจิวะซาซึเกะนั่นเองนะครับทุกคนวงได้ปะโอเคนะครับวงซาซึเกะตรงนี้ก็พอดีนะครับทุกคนเราก็วางซาซึเกะให้ครบเลย8ตัวที่เดียวกันนะครับเฮ้ยตอนนี้ตัวแอร์ออกมายังเนี่ยแม่งมองไม่เห็นเลยครับทุกคนใครถึงไหนตอนเนี้ย ผมเห็นแต่มิทสึกิตีไปแล้วนะทุกคนเมื่อกี้แต่ไม่รู้ว่ามันตีตัวแอร์หรือเปล่าแต่ว่าน่าจะตีตัวแอร์แหละไม่น่าจะมีตัวธรรมดาที่หลุดมาได้ตอนนี้นะครับ เฮ้ยนารูโตะก็มาว่ะเฮ้ยนารูโตะเขาตีไปแล้วเดี๋ยวขอวางซาสึเกะให้เสร็จก่อนวางซาสึเกะยังไม่เสร็จเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ซาสึเกะก็วางครบเป็นที่เรียบร้อยโคตรเท่ผมบอกเลยว่าโมเดลตัวเนี้ยเท่ฝุดๆนะครับแล้วก็วางคุณแม่ก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะวางคุณพ่อซึ่งถามว่าคุณแม่มีประโยชน์อะไรไหมผมบอกเลยว่าไม่นะครับผม เฮ้ยแต่ว่า เยอะอยู่นะเท่าที่ดูฮินาตะเดี๋ยวขอดูแป๊บเฮ้ยผมขอถอนคำพูด คุณแม่ damage 30,000ว่ะโคตรเอาเฮ้ยเอาเรื่องจะจัดเฮ้ยตัวแอร์มาแล้วครับนี่มิทสึกิก็เริ่มตีตัวแอร์ไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ แต่ว่าผมวางคุณแม่ใหม่ก่อนมองไม่เห็นนะตรงนั้นอะไม่รู้ว่าเราควรจะต้องวางตรงไหนนะครับแล้วก็เอาคุณแม่มาวางตรงนี้ละกันเสียงโคตรดังอ่ะตอนนี้ขอเสียงลงหน่อยละกันรู้สึกว่าเสียงมันจะดังเกินไปแล้วทุกคนกระสุนวงจักรของนารูโตะนี่แหละคือตัวปัญหาเลยตอนนี้บางคนอาจจะคิดว่าผมวางฮินาตะไม่สวยนะทุกคนแต่ก็นั่นแหละครับก็จริงครับวางไม่สวยแต่ก็ช่างมันเพราะว่าเราวางที่ที่มันคุ้มแล้วแหละทุกคนขอแค่มันตีได้ทั้งวงนะครับแค่นั้นพอโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็วางฮินาตะครบ8ตัวแล้วนะครับซึ่ง1ตัวเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆว่ะเฮ้ยนี่ไงหาเจอแล้วโอ้โหหาเจอเฉยโอเคอัพไปเลยแล้วกันอยู่ภายในพลังของผัวมันนะครับตอนนี้ทุกคนโอเคนี่เห็นวงตรงนั้นไหมนั่นแหละมันยืนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ตอนนี้นะครับเหลือตัวสุดท้ายที่เรายังไม่ได้วางนั่นก็คืออุจิวะนารูโตะเอาไม่ใช่ละอุซึมากินารูโตะนะครับแต่ทว่านารูโตะเนี่ยโอ้ย ผมรู้สึกว่าเซ็งมันว่ะเอฟเฟกต์มันเท่ก็จริงแต่ว่ามันบดบังทัศนียภาพมากเลยวะแต่ก็เราก็ต้องอัพนะครับผมยังไงก็ต้องอัพเราก็อัพขึ้นไปเลยละกันเพราะว่าเริ่มตึงแล้วนารูโตะเริ่มเป็นตัว the แบกแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีใครที่จะปราบมอนได้แล้วเพราะว่านารูโตะเนี่ยเลือด damage แสนคนเดียวเลยนะครับตอนนี้โอ้โหทุกคนตอนนี้คือผมค่อนข้างที่จะหงุดหงิดกับเอฟเฟกต์ของนารูโตะแล้วก็เสียงของมันมากเลยนะครับถึงแม้มันจะเท่ก็ตามแต่ขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันตอนนี้คือแม่งมองไม่เห็นมอนเลยครับแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลยด้วยครับใครอยู่ตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆครับตอนนี้โอเคครับเยลูแล้วพลังมันก็หายไปนี่ไงเอ้ยเราเริ่มมองเห็นมอนแล้วครับทุกคนตอนนี้โบรูโตะเนี่ยเริ่มที่จะจัดการมอนไม่ได้แล้วต้องพึ่งพ่อแล้วตอนนี้พึ่งบารมีพ่อแล้วโหเพราะว่าเลือด 400,000 แล้วไงโบรูโตะแค่ damage ประมาณ 30,000 มันรับมือไม่ได้นะครับตอนนี้ที่รับมือได้ก็คือมีนารูโตะเท่านั้นแต่ตอนนี้มิตสึกิก็ยังไม่ได้ออก skill เลยนะแล้วก็ซาซึเกะนะครับผมซาซึเกะก็ยังไม่ได้ออก skill เลยนะครับตอนนี้ผมคิดว่าทีมเนี้ยเราน่าจะแตกเพราะตัวแอร์ wave 61 แน่นอนไม่ใช่สิตัวแอร์ wave 58 59 แหละแล้วก็เราจะไปจบที่ 61 แน่นอนนะครับดูจาก damage ของมิซึกิแล้วนะใครทายผิดเนี่ยโอ้โหกากผมบอกเลยว่ากากเดี๋ยวเราขอกลับมาอีกทีตอนที่ซาสึเกะได้ออก skill แล้วกันทุกคนตอนนี้คือยังไม่มีใครที่เข้ามาในวงซาสึเกะได้เลยนะครับเพราะว่านารูโตะเขาจัดการนะครับตอนนี้เลือดมอนเริ่มโอ้โห1 ล้านแล้วว่ะ900,000แล้วเฮ้ยอุ้ยล้านมาแล้วครับตอนนี้ wave 55 โอเคแล้วตอนนี้นะครับที่ wave 57 นะครับซาสึเกะก็น่าจะได้ออก skill เลยแหละเดี๋ยวขอดูดิว่า skill ของซาสึเกะจะเป็นไงนี่เห็นไหมมาแล้วนะครับผมนี่สังสาระรัวๆมาแล้วแล้วก็มาดูแค่นี้แหละเราก็ปิดไว้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะครับทีมนี้จริงๆมันวุ่นวายเพราะนารูโตะแหละมันไม่มีใครวุ่นวายหรอกนะนี่58แล้วตัวแอร์ออกมาแล้วดิมาแล้วดิตัวแอร์มาแล้วดิมาดูกันครับว่ามิซึกิจะจัดการกับตัวแอร์ยังไงฮะตอนนี้ตีทุก5วิบอกเลยว่าแตกแน่นอนไม่น่ารอดแน่นอนครับโอ้โหนี่ครับมาแล้วมาแล้วเฮ้ยแต่ว่าลดอยู่นะลดอยู่นะแต่ก็คงไม่ตายหรอกครับผมไม่ตายแน่ๆครับ ตัวแอร์แม่งเหมือนวิ่งฟรีอะตอนเนี้ยตัวที่2คือวิ่งฟรีเลยเฮ้ยแต่ว่ามันมาแค่2ตัวว่ะเฮ้ยมีลุ้นหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่แหละไม่แหละมันเกินครึ่งทางแล้วตอนเนี้ยไม่น่าไหวแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ทำได้แค่มองนะครับเพราะว่าทีมนี้ไม่มี skill หรืออะไรเลยนะครับที่พอที่จะไปหยุดหรือว่าทำอะไรให้มัน peak ๆได้นะครับตอนนี้ได้แต่ก้มหน้ารับกรรมเป็นไงแต่ก็แน่นอนครับผมทายไว้ wave 61 ไงก็ wave 61 จริงๆนะครับถ้าตามคาดนะอย่าบอกว่าไม่ถึง 61 นะเว้ยมึงต้อง skip ตอนนี้ skip ก่อน skip ก่อนไอ้ เดี๋ยวนะ60เฉยเชี่ยอะไรเนี่ยโอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมโบรูโตะนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับตามเฮ้ยมันเรียกว่าตามคาดได้ยังไงวะเนี่ยอุตส่าห์พูดไปว่าใครที่ทายไม่ถูกคือแม่งกากสรุปคือกูกากด้วยนะครับผมเพราะว่าเราไปได้แค่60 wave นะครับเรียกได้ว่าเกินคาดเพราะว่าไม่ได้ไปไกลกว่าที่คาดไว้นะครับแต่ว่าไปได้กากกว่านั้นอีกนะครับ60 wave โอ้โหก็คงต้องรอต่อไปนะครับว่าเขาจะอัพตัวโบรูโตะหรือว่าตัวละครจากเรื่องโบรูโตะตอนไหนนะทุกคนเพราะว่าทีมนี้มันกากมากเลยครับโคตรที่จะกากเลยนะทุกคนโอเคสำหรับใครชอบนารูโตะโบรูโตะนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง bew pakorn ด้วยหรือชอบช่องเรานะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยนะจะได้ไปถึง 200,000 sub กับเข้าไวๆแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละทีมกากขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน